โจทย์ตัวอย่างข้อสอบคณิตศาสตร์ PAT หนึ่ง เดือนมีนาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อที่ สามสิบแปด กำหนดให้ R แทนเซตของจำนวนจริง ถ้า f ที่มีความสัมพันธ์จาก R ไปยัง R เป็นฟังก์ชัน โดยที่ f dash วงเล็บเปิด x วงเล็บปิด เท่ากับ สาม คูณด้วย square root x square root ปิด บวก ห้า หรืออาจเรียก f dash วงเล็บเปิด x วงเล็บปิดว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับ สาม คูณด้วย square root x square root ปิด บวก ห้า สำหรับทุกจำนวนจริง x และ f วงเล็บเปิด หนึ่ง วงเล็บปิด เท่ากับ ห้า แล้ว ค่าของลิมิตเศษ f วงเล็บเปิด x กำลังสอง วงเล็บปิด ลบสอง ส่วนด้วย f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิด โดยที่ x เข้าใกล้ สี่ มีค่าเท่ากับเท่าใด เรามาดูวิธีการแก้โจทย์ครับ โจทย์ให้มา สาม หัวข้อใหญ่ๆ หนึ่ง f คือความสัมพันธ์จาก r ไปยัง r ที่เป็นฟังก์ชัน สอง อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับ สาม คูณด้วย square root เปิด x square root ปิด บวก ห้า สาม f วงเล็บเปิด หนึ่ง วงเล็บปิด เท่ากับ ห้า สาม ข้อครับสิ่งที่โจทย์ให้มา เรามาดูโจทย์ถาม ลิมิตเศษ f วงเล็บเปิด x ยกกำลังสอง วงเล็บปิด ลบสอง ส่วน f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิด เมื่อ x เข้าใกล้ สี่ ครับ สิ่งที่ต้องรู้ หนึ่ง ต้องรู้ f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิด เพื่อหาลิมิตจากสิ่งที่โจทย์ถามครับ สอง จะรู้ f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิดได้ ต้องหาค่าจากอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x จาก สาม คูณด้วย square root เปิด x square root ปิด บวก ห้า โดยทำการปริพันธ์ไม่จำกัดเขตของฟังก์ชัน f เทียบกับตัวแปร x เรียกให้ง่ายก็คือการ integrate หรือเรียกให้ง่ายขึ้นมาอีกเพื่อให้เกิดความเข้าใจก็คือ inverse ของ differentiation สาม หลังจากที่เรา integrate เราจะติดค่าคงที่ค่าหนึ่ง เราจะหาค่าคงที่นั้นโดยเราสมมุติให้ค่าคงที่นั้นคือ c ครับ เพื่อให้ได้รู้ f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิดที่สมบูรณ์ได้ เราต้องนำ f วงเล็บเปิด หนึ่ง วงเล็บปิดที่เท่ากับ ห้า ที่โจทย์ให้มาเพื่อหาค่า c ครับ เรามาดูวิธีการแก้โจทย์นะครับ เราหา f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิดได้จาก อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับสามคูณด้วย square root เปิด x square root ปิดบวกห้า เท่ากับ สาม คูณด้วย x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง บวกห้า เราจะหา อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x ให้กลายมาเป็น f ที่ x ได้โดยการอินทิเกรตเข้าไปครับทั้งสองข้าง เริ่มครับ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เมื่ออินทิเกรตปุ๊บ จะกลายมาเป็น f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิด เท่ากับ อินทิเกรตฝั่งขวาใส่วงเล็บคอมทั้งก้อนเลยครับ อินทิเกรตวงเล็บเปิด สาม x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง บวกห้า วงเล็บปิด แล้วก็ d วงเล็บเปิด x วงเล็บปิดอันนี้เป็นสูตรมานะครับ บรรทัดต่อมา เท่ากับ เราจะอินทิเกรตเข้าไปในแต่ละก้อนเลยครับเกิดอะไรขึ้นเรามาดูครับ อินทิเกรตของ สาม x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองจะกลายมาเป็น สาม x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่ง อันนี้ตามสูตรนะครับ ส่วนจะกลายมาเป็น เศษหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่ง อันนี้ก็ตามสูตรที่เรารู้มา บวกด้วย ห้า x บวกด้วยค่าคงที่ c บรรทัดต่อมาครับ สามคูณกับ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งก็จะกลายมาเป็น สาม x ยกกำลังสามส่วนสอง ส่วนจะกลายมาเป็น เศษหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งก็จะกลายมาเป็นเศษสามส่วนสอง บวก ห้า x บวก c ครับบรรทัดต่อมา สามส่วนสองพลิกขึ้นมา อยู่ในแนวเดียวกัน ก็จะเอามาตัดกับตัวสามมันก็จะกลายจากสองส่วนตัวล่างขึ้นมาเป็นตัวบน สามตัดสามหายเหลือกลายมาเป็น สอง x ยกกำลังสามส่วนสอง บวก ห้า x บวก c เราจะหาค่า c จากโจทย์ โจทย์ให้ f วงเล็บ เปิดหนึ่งวงเล็บปิดเท่ากับห้า ดูนะครับ f วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บปิด เท่ากับห้าแล้วไปเท่ากับอะไรครับเท่ากับ สอง x ยกกำลังสามส่วนสองบวก ห้า x บวก c เราแทน x เป็นหนึ่งเพื่อแกะหา c ครับเริ่ม สองคูณด้วยวงเล็บเปิด หนึ่งวงเล็บปิดยกกำลังสามส่วนสอง บวกด้วยห้าคูณด้วยวงเล็บเปิดคูณด้วยหนึ่งคูณด้วยวงเล็บปิด บวก c เท่ากับห้า สองคูณด้วยหนึ่งยกกำลังสามส่วนสองได้สอง บวกกับห้าคูณหนึ่งเป็นห้า สองบวกห้าเป็นเจ็ดย้ายไปเจอกับห้าอีกฝั่งหนึ่งก็กลายมาเป็นลบสอง เพราะฉะนั้น c เท่ากับลบสองครับ ดังนั้นเราจะหา f ที่ x ที่สมบูรณ์ได้แล้วโดย f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิดเท่ากับสอง คูณด้วย x ยกกำลังสามส่วนสองบวก ห้า x ลบสอง บรรทัดต่อมาครับ f วงเล็บเปิด x ยกกำลังสองวงเล็บปิดจะเท่ากับ สอง x ยกกำลังสามส่วนสองแล้วเอา x ยกกำลังสามส่วนสองทั้งก้อนยกกำลังสองอีกทีนึง เพราะฉะนั้น ตัวส่วนที่เป็นตัวยกกำลังของสองหายไปจะกลายมาเป็น สอง x ยกกำลังสามบวก ห้า x ยกกำลังสองลบสองครับ เพราะฉะนั้นเราได้ f ที่ x แล้วก็ f ที่ x ยกกำลังสองแล้ว เรามาหาลิมิตครับ เริ่ม โจทย์บอกว่าลิมิตของเศษ f ที่ x ยกกำลังสองลบสองส่วน f ที่ x เมื่อ x เข้าใกล้สี่ เท่ากับ ลิมิตเศษนะครับ แทนค่าลงไป f ที่ x ยกกำลังสองกลายมาเป็น ลิมิตของเศษวงเล็บเปิด สอง x ยกกำลังสาม บวก ห้า x ยกกำลังสอง ลบสองวงเล็บปิดแล้วก็ลบสองอีกทีนึง ส่วนนะครับ แทนค่าลงไป f ที่ x จะกลายมาเป็นส่วนนะครับสองวงเล็บเปิดสอง คูณด้วย x ยกกำลังสามส่วนสองบวก ห้า x ลบสอง บรรทัดต่อมาครับ เท่ากับเราขอแทนค่า x ที่เป็นสี่เพราะ x เข้าใกล้สี่ เริ่มครับสองวงเล็บเปิด x ยกกำลังสามเป็นสี่ยกกำลังสามบวกห้า x กำลังสอง x แทนด้วยสี่กลายเป็นสี่ยกกำลังสอง ลบสองเปิดวงเล็บ เจอกับลบสองเป็นลบสี่ นี่คือก้อนเศษนะครับเราจัดการก้อนเศษได้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยก้อนส่วนก้อนเศษจะกลายมาเป็นสี่ยกกำลังสามเป็น หกสิบสี่คูณกับสองตัวหน้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวกกับห้าคูณด้วยสี่ยกกำลังสอง สี่ สี่ สิบหกคูณห้าเป็นแปดสิบ ลบสี่ก้อนหลังเพราะฉะนั้นตัวเศษจะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกแปดสิบลบสี่ซึ่งมันก็คือสองร้อยสี่ นี่คือตัวเศษนะครับเรามาดูตัวส่วนครับ สอง คูณด้วย x ยกกำลังสามส่วนสองขอแทนค่า x ด้วยสี่ครับพอ x เข้าใกล้สี่ บวกด้วยห้าคูณด้วยสี่ลบสองวงเล็บปิด ดูตัวส่วนนะครับ สองคูณด้วยสี่ยกกำลังสามส่วนสองเขียนใหม่เป็นสี่เขียนใหม่เป็นสองยกกำลังสอง สองยกกำลังสองเจอกับ ยกกำลังสามส่วนสองอีกทีหนึ่งคูณกันสองตัดสองหายเหลือกลายมาเป็นสองยกกำลังสาม สองยกกำลังสามได้เป็นแปดคูณกับสองตัวหน้าเป็นสิบหก บวกกับห้า คูณด้วย x แทน x ด้วยสี่เป็นยี่สิบ สิบหกบวกยี่สิบลบด้วยสองตัวหลังกลายมาเป็นสามสิบสี่คือก้อนส่วนครับ เพราะฉะนั้นเศษคือสองร้อยสี่ส่วนคือสามสิบสี่คำตอบคือหกครับ